สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง มื้อนี้สิมามอบเงินอันเฮ็ดอันพญานาคเนาะ
เจ๊เนาเพิ่นสิสร้างพญานาคหนึ่งโต
สิสร้างพญานาคหนึ่งโต
เพิ่นก็เลยเอาเงินมามอบเท่าใด
12,000
ทั้งหมด 12,000 พี่น้อง มามอบให้แก่วัดบ้านนาพวกเนาะพี่น้อง แล้วก็บ่าวเอื้อก็สิถ่ายอัปเดต มันแบบอัปเดตว่าพญานาคเฮ็ดฮอดไสแล้วเนาะ วัดนี้เฮ็ดฮอดไสเด้ ถ่ายให้เบิ่งเนาะ แต่ว่ามื้อนี้ก็เป็นการมามอบเงิน
ของปาวีน่ะโตหนึ่ง ของปาวีก็ 12,000 คือกัน
ของปาวีนำ ทั้งหมดก็ 24,000
ของเอื้อยสาวนี่
อ๋อ
ของเอื้อยสาวอีกโตหนึ่ง เฮ็ดจักเพิ่นสิใส่ชื่อไผ ชื่อพ่อใหญ่ หรือว่าสิใส่ชื่อเพิ่น ก็ยังบ่ทัน
สามโตทั้งหมดบ่
แม่น
ก็ 36,000 มาพี่น้อง 36,000 ของเจ๊แนวหนึ่ง ของพี่วีหนึ่ง แล้วก็ของไผก็
ของเอื้อยสาว
ของเอื้อยสาวอยู่กรุงเทพฯ ก็อีกหนึ่งโต ทั้งหมดสามโตเนาะพี่น้อง ไปะ เดี๋ยวอันไปถวายเงินนำกันพี่น้อง เบิดสุผู้สุคน 36,000 ครับ <laughs> ป้าดา ทำไมวันนี้ป้าดาโทรม
ฮะ
ทำไมวันนี้ป้าดาโทรม ผมมันไม่ได้มัดเลย
ไม่สบาย
ไม่สบาย
เป็นหวัดนิดหน่อย
นี่
เพิ่งไปเจอคนมื้อนะ หมากน้ำนม
ละมุด เด็ก
ๆ โอ้ จานพ่อใหญ่ก็ได้
เด็กๆ หวัดดีป้าลุงเร็ว
สบายดีป้าลุง สบายดีป้าลุง
เอาเจ
สบายดีป้าลุง
เราขึ้นแล้ว
แอนนาเด้
สบายดีป้าลุงไว้
แอนนาเด้
สบายดีป้าลุง สบายดีป้าลุง ไป
แต่งขันหมากบ่
เอาเหลือไว้
เชิญจิเว้าได้ เว้าเบิ่งดู น่ะ น่ะ น่ะ
เขินด้วยน่ะ
เขินด้วยน่ะ
รู้จักอีก
เขินนี่น่ะ
หวัดดีป้าลุงเร็ว เว้ายังบ่เป็น แอนนาเว้ายังบ่เป็น กำลังมนต์เพิ่นลงมาพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวเอื้อถ่ายให้เบิ่ง นี่พญานาคเริ่มเป็นรูปเป็นร่าง มีหัวมีหยังแน่เลยเด้อพี่น้องเด้อ อ๋อ แข้วคือเป็นอันนี้ โอ้ย
เบื้องเขาปูแล้ว แต่ยังบ่ทันได้ปู
เออ นี่เนาะ <coughs> อันนี้เป็นทางด้านหน้า อันจะเป็นทางด้านข้าง ก็ใส่หัวเบิดแล้ว หัวพญานาค ด้านข้างก็เริ่มโบก เริ่มสาบแล้วพี่น้อง นี่ อันนี้สิเป็นทางด้านข้างที่เพิ่นฉาบเสร็จ ตกแต่งแบบง่ายๆ เรียบๆ พี่น้อง อันนี้เป็นพญานาค เสร็จไปอีกหลายขั้นตอนเนาะพี่น้อง กำลังพากันแต่งขันห้า
โตนมานั่งทางหน้าก็ได้
ใช้แม่ใหญ่เด้ กำลังนับเงิน
ปิ้นมาแล้วจะบ่ปิ้น
36,000
ไอ้อยู่เทิงเอาฉาดลงมาแน่เอ้ย
ข้อยว่าสิขึ้นเอา
เอ็ม
นี่ถ่ายมีหนึ่ง
นิมนต์หลวงพ่อเพิ่นลงมาแล้ว เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ทุกคน สบายดีอีกรอบพี่น้อง ก็คือมอบเงิน
อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสันตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง หยาดน้ำ อะยัญจะ โข ทักขิณา ทินนา สังฆัณหิตุ ปะติฏฐิตา ทีฆะรัตตัง หิตายัสสะ ฐานะโส อุปะกัปปะติ โส ญาติธัมโม จะ อะยัง นิทัสสิโต เปตานะ ปูชา จะ กะตา อุฬารา พะลัญจะ ภิกขูนัมมานุปปะทินนัง ตุมเหหิ ปุญญัง ปะสุตัง อะนัปปะกันติ ยับเข้ามาบัดนี้
เข้ามา เข้ามา
มาใกล้ๆ
ได้บ่
นะโมตัสสะภะคะวะโต
มา
แม่ครับ
นะโมตัสสะ
เจ๊เอาแม่เจ๊ลูก
ยะถา
มากินน้ำหอม นั่งลงลูก นั่งลง นิ้วนบคือแม่นี่ลูก เออ นบลูก นบ เออ ยืนโลด
นะโมระโท นะระโท อะนะระโท นะระโท นะมานะสาเตเตระ นะโมพุทธายะ นะมะอาอุ นะมะอาอุ กันมากันทุกประการ เอา ร่ำรวย ร่ำรวย
สาธุนะบ่ไอ้นิว
มาสิถอกหวดหัวนี่
เป็นการถวายเงินทั้งหมดเนาะพี่น้องเนาะ
เออ ไม่ดอกดีละ
เออ <laughs> 36
เออ นับ นับ ครบบ่ บ่มีนี่ นั่นล่ะ
ตอนนี้เพิ่นกำลังนับเงินเนาะพี่น้อง ครบบ่ 36
หัวจะไปจกออกมันคนเนี่ย
คนเนาะ
คนเนาะ มันเวียกเข้าต่างหากเนาะ
เงินที่เจ้านะ ครบ ครบ ครบแน่ ครบแล้ว
<laughs> ทั้งหมด 36 เด้อพี่น้องเด้อ ไป ถือว่ากับ ไป พี่น้อง ทางพุ้นเพิ่นกำลังเฮ็ดเกตเนาะพี่น้อง ทางนี้กำลังสิพากันขึ้นจากวัดเนาะพี่น้อง อันนี้เป็นภาพรวมๆ ในวัด ไป โอเคพี่น้อง คือการเป็นการไปมอบเงินเนาะ ของเจ ไปมอบเงินมื้อนี้ก็คือดังที่เว้าไปเนาะ ก็คือมีของเจนาว มีของพี่วี แล้วก็ของเอื้อยสาวเนาะ ทั้งหมดสามโต หนึ่ง เอ้ย 36,000 เนาะพี่น้อง เอาเป็นว่าคลิปนี้บ่าวเอื้อก็สิได้เก็บภาพบรรยากาศมอบเงิน แล้วก็ถ่ายให้เบิ่งในวัดนิดนึงเนาะ เบิดสุผู้สุคน <coughs> แต่ว่าตอนนี้เจ๊นาวเพิ่นกำลังไปแบ่งข้าวของให้กันกิน คลิปนี้ก็ไปแล้วเนาะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ่าวเอื้อแหน่เด้อพี่น้อง สบายดีป้าลุงเด้อ
สบายดีป้าลุง
สบายดีป้าลุง
สบายดีจ้ะ สบายดี สบายดีป้าลุง ก็เห็นแต่หน้าของมอกอยู่ เอาไหม เอาไหม
สบายดีป้าลุง
เออ งามๆ นั่นแหละ ไปแล้วพี่น้อง